ยามาฮ่าฟินนะครับผมอันนี้มาใส่หลอด ไฟหน้า SUNBEAM นะครับ ตัวนี้ตัวรุ่นใหม่นะครับผม รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จะเป็นกำลังไฟอยู่ประมาณสิบกว่าวัตต์นะครับ ไม่ถึงยี่สิบวัตต์นะครับ อยู่ประมาณสิบกว่าวัตต์ ดูแสงนะครับ อ่านี่แสงไฟต่ำนะครับ แสงไฟสูงครับ ดูท้ายกระบะนะครับ สูงต่ำเปิดสูงต่ำไม่หายนะครับผม เปิดสูงต่ำไม่หาย ตรงนี้ถนนมันสว่างนะครับ เพราะหลอดไฟสว่างมากนะครับ ก็จะเห็นแสงอยู่ประมาณนี้ครับเนี่ยครับ คัตออฟคมกริบเลยนะครับ ดูเส้นนะครับ เส้นคมกริบนะครับ ตัวนี้เป็นขาวต่ำนะครับ แล้วก็ขาวสูงนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ยังไม่วางจำหน่ายนะครับ อันนี้เอามาทดสอบให้ดูก่อนนะครับ เปิดราคาแล้วก็วางจำหน่ายเดี๋ยวแจ้งหน้าเพจอีกทีครับผม